ก็มาถึง Beppu แล้วนะฮะ ด้วยรถไฟโซนิกโอ้ แจ่มจริงๆ ไปต่อเลยครับ จากสถานี รถไฟ Beppu station นะครับ ก็สามารถ มาเช่าจักรยานได้เลยที่นี่ ลองถาม information ดูนะฮะ
มาถึงกันแล้ว
โอ้โหปั่นขึ้นมานี่ลากไส้เลยนะครับ
ถึงแม้จะขี่จักรยานแบบมีมอเตอร์ แต่ก็มันต้องออกแรงอะนะ มันมี3เกียร์แค่นั้นเอง บ่อน้ำร้อนบ่อแรกชื่อยูมิจิโกคุนะคะ
นี่คือบ่อที่หนึ่งเลยใช่ไหมฮะถ้าอยู่ในโบชัวเนี่ย
ใช่จริงๆอะอยากไปอันที่6กับ7แต่ว่าเขาบอกมันต้องลงไปอีก3 กิโลก็เลย
อ๋อ
ขี้เกียจแล้วอะไรเงี้ย
มันมีบ่อสีแดงที่คุณอยากจะไปใช่ไหม
ใช่
ถ้ามา Beppu ก็ต้องมาให้ถึงคือดูบ่อน้ำร้อนนะ มีใครต้มอะไรไว้แล้วไม่ปิดแก๊สหรือเปล่าครับเขาเน่าแล้วป่ะฮะลองเข้าไปดูสิคนมาเยอะ
ระหว่างทางที่แบบว่าเข้ามาดูบ่อเนี่ยก็จะมีแบบบ่อเล็กๆบ่อที่คนที่แช่เท้า
ไปแช่เลยไม่ให้เสียเวลาฮะ โอ้โหอันนี้มันเขาเรียกว่าทัวร์ลงนะ
แช่กันแช่กัน คนเยอะมากนะ
คือจากเท้าที่มันจะสะอาดอยู่แล้วก็ลงไปอาจจะไม่สะอาดก็ได้นะ เฮ้ยคุณอย่ามาเวอร์นะนี่รายการแบบว่าเราไม่เฟกนะฮะเอาลงไปเลยครับทีเดียวฮะ ถามว่าร้อนไหม ผมขอตอบเลยว่ามาก ตอนนี้ผมมีแรงเดินแล้วครับไปแช่น้ำร้อนมาเฮ้ยมันช่วยได้นะเส้นนี่ดีขึ้นเลยแต่ไม่รู้ว่าอยู่ได้แค่แป๊บเดียวหรือเปล่า นี่ดูนี่ดีกว่า เจ๋งไหม
เก่งก็ได้
ภารกิจก็สำเร็จแล้วนะฮะน้ำพุบ่อแรก แล้วก็มาแค่บ่อเดียวด้วย8บ่อคงไม่ปั่นไปดูแล้วครับเดี๋ยวกลับห้องดีกว่าครับไปหาไฮไลท์ใกล้ๆระหว่างที่เราจะกลับห้องกันครับ อ้าวก็มีทั้งกลับบ้านแล้วก็นั่งทานนี้นะฮะเดี๋ยวอันนี้เขาเรียกว่าเค้กหรือพายเนี่ย
เหมือนแนวแบบพาย
ตักเลยครับตักเลยฮะอ๋อมีวิธีการเจิมก็คือถ่ายรูปก่อนเอง
แล้วมันเป็นพายมันจะแตกนิดนึงเวลา
เป็น
อร่อย
อร่อยเหรออร่อยจริงเหรอ ผมทนไม่ไหวเลยนะโอ้โหคุณ โอ้โหตากล้องขอกินก่อนนะฮะเนี่ย อ้าวเปิดแป๊บเดียวยังไงครับเนี่ย
หมดแล้วภายใน 1 นาที
โอ้โห ตกลงคือตัวนี้เป็นแบบว่า the best ของเขานะฮะ
เขาบอกว่าจะบอกว่า
number one เลยก็ใครมานี่ก็ลองดู
แล้วแบบอร่อยจริง
อ่ะคำสุดท้าย เฮ้ยอย่าเพิ่ง โอ้โหเสียใจ เรียบร้อยคืนทันเวลา อีก3 นาทีก็โดนปรับแล้วถ้าเห็นก็บอกว่าปรับเนี่ยอ่วมอยู่เหมือนกันนะครับ คือเมื่อกี้ร้านคุณป้าเมื่อกี้เขาแบบเขาให้ฟรีมาอันหนึ่งแล้วแบบประมาณว่าเราไม่อยากซื้อชิ้นใหญ่เขาก็เลยตัดมาให้แบบ ใช่ไหมเมื่อกี้ผมลองแล้วแบบแป้งมันไม่ใช่ฟองน้ำแบบบ้านเราอะ
ตอนแรกนึกว่ามันจะเป็นแบบว่า
บ้านเราเขาเรียกว่าอะไรนะแยมโลป่ะเนี่ย สุดยอดอะอันเนี้ยคือแป้งมันหนึบอะ สุดยอดเอ้ยคุณครับครีมตรงนั้นยอดครีมคุณจะทำอะไรคุณจะทำอะไร นี่เอาหมดเลย ไม่ให้แล้วนะ โรงแรมนี้เขา อลังนะอลังนะ
มากเลยเขาจัดไว้สวยงามมาก